สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยน ลูกปืนลูกรอกนะครับ แล้วก็สายพานหน้าเครื่องของ Nissan Almera ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้อาการก็คือมีเสียงดังนะครับ เวลา คอมแอร์ทำงานนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ลูกบล็อกเบอร์สิบสาม ด้ามขันฟรี ประแจปอน ไขควงแฉกนะครับ ขั้นตอนแรกก็เราก็จะถอด ท่อสำหรับเติมน้ำปัดกระจกนะครับ ตัวนี้ใช้ไขควงแฉกนะครับ หมุนออก จากนั้นก็ดึง น็อตตัวผู้ที่เป็นพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ โยกโยกให้ตัวพุกหลุดออกมานะครับ นี่ครับ พุกหลุดออกมาแล้วก็ ดึงตัว ท่อเติม น้ำปัดน้ำฝนได้เลยครับ ดึงขึ้นมาครับ โยกโยกก็หลุดแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสามนะครับ คลายน็อตยึดลูกรอกนะครับ ตัวนี้คลายให้หลวมๆก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสามกันครับ คลาย น็อต ปรับตึงนะครับ หรือน็อตเป็นตัวดันลูกรอกให้สายพานตึงนะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสามนะครับ ตัวนี้หมุนทวนเข็มนะครับ จะเป็นการคลายลูกรอกนะครับ ให้สายพานหย่อนนะครับ กับหมุนไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้พื้นที่แคบครับ ผมก็จะใช้ลูกบล็อกนะครับ ใช้มือ หมุนนะครับ จะรวดเร็วกว่านะครับ ครับหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนไปจนลูกรอก อ่า ออกสุดนะครับ แล้วก็สายพานเริ่มหย่อน จนเราสามารถดึงตัวสายพานออกมาได้นะครับ นี่ครับหย่อนได้ที่แล้วผมก็จะดึง สายพานเส้นเก่าออกมานะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะถอดลูกรอกออกมาเปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับ หรือตัวนี้ถ้าใครจะเปลี่ยน ทั้งชุดก็ได้นะครับ คือทั้งตัวลูกรอกแล้วก็ตัวลูกปืนนะครับ หรือถ้า ไม่อยากเปลี่ยนลูกรอกก็เปลี่ยนเฉพาะลูกปืนได้ครับ ลูกปืนสองตลับครับ ตัวนี้ต้องเป็นฝายางนะครับ ครับ จากนั้นก็คลายน็อตเสร็จแล้วก็ดึงลูกรอกออกมาได้เลยครับ นี่ครับ นี่เป็นสายพานเก่ากับสายพานใหม่ครับ สายพานเก่าก็คือฟันตัวนี้แตกแล้วครับ ร่องฟันแตก แล้วก็ลูกรอก ลูกปืนครับ ตัวนี้ก็คือ จระบีน่าจะแห้งแล้วนะครับ ทำการเปลี่ยนลูกปืนใหม่เข้าไปครับ ตัวนี้ใช้เป็น หกสามศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นฝายางนะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ใช้สองตลับนะครับ อัดเข้าไป จากนั้นเราก็จะติดตั้งลูกรอกเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวนี้ดัน พยายาม ดึงน็อตตัวผู้ออกมาก่อนนะครับ ถ้าเราดันเข้าไปเลยน็อตจะหลุด และจะใส่ยากนะครับ นี่ครับ ดันเข้าไป นี่ครับ จากนั้นก็หมุน ใส่แหวนก่อนนะครับ ใส่แหวนรองแล้วก็ น็อตตัวเมียหมุนเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมจะหมุน แค่ตึงมือนะครับ คือใช้มือหมุนตึงๆ แล้วก็ จับโยกตัวลูกรอกดูนะครับ นี่ครับ จะโยกประมาณนี้ครับ คือ ตอนเราตั้งตึง สายพานจะได้ไม่ไม่เพี้ยนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็จะคล้องสายพาน ตามรูปเลยครับ ก็คือผ่านข้อเหวี่ยง ผ่านตัวปั๊มน้ำครับ แล้วก็ผ่านตัวคอมแอร์นะครับ แล้วก็คล้องที่ตัวไดชาร์จ แล้วก็สุดท้ายก็ ผ่านที่ตัวลูกรอกนะครับ ตัวที่เราเปลี่ยนลูกปืนไปนะครับ และเป็นตัวที่ปรับตั้งความตึงสายพานนะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้งเข้าไปได้เลยครับ ตัวนี้ผมจะคล้องมาจากด้านล่างก่อนนะครับ ก็คือที่ตัว ผู้เล่ข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็คล้องผ่านมาที่ปั๊มน้ำนะครับ จากนั้นก็มาหลบเข้าที่ตัว ตัวลูกรอกนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเรา ดึงลูกรอกออกมาสุดก็จะใส่ง่ายหน่อยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ จากนั้นผมก็จะใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสามครับ ตัวนี้ใช้มือหมุน ดันเข้านะครับ ก็คือ ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเข้าไปเรื่อยๆครับ หมุนเข้าไปจนรู้สึกว่า สายพานเริ่มตึงครับ หรือเราหมุนแล้วมันฝืดมือเข้าไปครับ ตัวนี้ก็จะใช้ ลูกบล็อกเบอร์สิบสามครับ แล้วก็ปรับ ค่าความแน่นไปที่ สี่จุดสี่ นิวตันนะครับ แต่ตัวนี้ผมในคลิปคือผมตั้งไว้ประมาณ แปด นะครับ แปด นิวตัน ผมว่าสี่มันรู้สึกว่ามันจะหย่อนเกินไปนะครับ ก็ยังสายพานก็ยังอาจฟรีได้ ต่อไปเราก็จะขันน็อตยึดลูกรอกนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสาม แล้วก็ปรับความตึงไปที่ ปรับค่าประแจปอนไปที่ สามสิบสี่จุดแปด นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ขันไปเรื่อยๆครับ จนแน่น หรือ อ ตัวนี้ถ้าใครไม่มีประแจปอนก็ มาร์กไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ จะได้ค่าความตึงที่เท่าเดิมนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็จะประกอบ อ่าท่อเติมน้ำปัดน้ำฝนนะครับ ใส่ท่อเข้าไปครับโยกแล้วก็ให้ได้ตำแหน่งครับ จากนั้นก็ใส่ ปุกยางลงไปนะครับ แล้วก็โยกให้ได้ ตรงกับรูที่เสียบครับ แล้วก็ใส่ น็อตพลาสติกตัวผู้ลงไปนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะหมุนหรือจะกดลงไปเลยก็ได้นะครับ ต่อไปแล้วก็จะทำการ สตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อ เช็คดูความตึงหย่อนของสายพานนะครับ แล้วก็ทำการปรับตั้งถ้าสายพานยังมีเสียงดังอยู่นะครับ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ปรับตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือปรับไปที่แปดนิวตันเมตรตัวนี้ ก็คือเสียง ค่อนข้างโอเคเลยครับ เมื่อเปิด คอมแอร์แล้วสายพานไม่มีเสียงดังนะครับ ก็เป็นอันจบ งานแล้วครับ จบขั้นตอน ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ขอบคุณครับ